ครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิก อันนี้ร้านขนุนหอมดอนผีบินก็มี สินค้ามานำเสนอครับ อันนี้เพิ่งมาจาก US เลยนะครับตัวนี้ นะนี่เพิ่งมาเมื่อกี้นี่เอง อันนี้น่าจะเป็นกลิ่นฟีโรโมนหมูป่านะครับ หมูป่าตัวเมีย มาแกะดูพร้อมกันเลยนะครับนี่ เพิ่งมาเลยครับ ค่าส่งก็แพงดุดันกันนะครับนี้ แค่นี้เกือบ 2,000 นะครับเนี่ย ค่าส่งเอาเรื่องเลยนะครับนี้ เป็นกลิ่นฟีโรโมนหมูป่าตัวเมียนะครับ ช่วงผสมพันธุ์นะครับตัวนี้ ว่างแค่1ขวดครับ นี่มีลูกค้าจองหมดแล้วนะครับ นี่ครับ มีว่างแค่1ขวดนะครับ นี่ครับกลิ่นนี้นะครับ เข้าดีนะครับกลิ่นนี้ลูกค้าใช้แล้วลูกค้าติดใจนะครับ นี่เข้าดีนะครับ ใช้วิธีใช้ก็ ขวดยาดูปริมาตรกันนะครับ118 ml นะครับมิลลิลิตรนะครับ ก็ขวดหนึ่งก็ใช้ได้หลายครั้งเก็บ อายุการจัดเก็บก็ประมาณ 2-3 ปีนะครับอันนี้ ที่จริงมันก็ไม่ใช่ของกินมันก็ไม่ต้องซีเรียสเรื่องวันหมดอายุนะครับอย่าให้หกหรืออะไร อย่าให้หกแล้วก็ยัง ยังไงอ่ะ อย่าให้หกแล้วกัน วิธีใช้ก็ ชุบผ้าเอาเศษผ้านะครับชุบ ฉีดนี่ใส่เศษผ้าแล้วก็เชือกผูกแล้วก็ลาก ตอนเราจะเดินเข้าจุดหมายเงี้ยฮะตรงที่เราจะนั่งจุดหมายเงี้ย เราลากไปกับพื้นอ่ะพื้นใบไม้ใบหญ้า ไปถึงจุดหมายแล้วก็เอาผ้านะแขวนไว้ตรงบริเวณที่เรามองเห็นชัดเจนนะครับ หมูมันก็จะ มาดมตามกลิ่นมาอย่างเงี้ยหมูตัวผู้นะ ใช้ก็ เวลาใช้ถึงที่หมายก็นั่งสูงๆหน่อยแล้วกันนะฮะเพราะว่า มันก็หมูมันจะมาทุกทิศทุกทางนะที่มันได้กลิ่นนะฮะ ก็ระวังด้วย นี่ตัวนี้เห็นไหม เราต้องอยู่เหนือลมนะครับ อยู่เหนือลม สัญลักษณ์เขา เราหมูจะตามกลิ่นมาแต่เราต้องอยู่เหนือลมอย่าให้มันกลิ่นมันอย่าให้มันได้กลิ่นเราก่อน ให้ลมพัดเราอยู่หลังเหนือลมนะฮะ อย่าให้หมูทำแผ่นกลิ่นเรา ท่านใดสนใจก็850นะครับว่างขวดเดียวนะครับ850ค่าส่ง50 บาทพื้นที่ห่างไกลอีก50 บาทนะครับ มันจะมีตารางพื้นที่ห่างไกลอยู่แต่ละจังหวัดอำเภอนะฮะ มันจะเน้นพวก อำเภอบนดอย แล้วก็ตามจังหวัดชายแดนต่างๆนะครับ จังหวัดชายแดนที่ห่างไกลนะครับพวก3จังหวัดชายแดนใต้เงี้ย อันนั้น จะเยอะหน่อยเพราะงั้นจะมีหลายอำเภอหน่อย ท่านใดสนใจก็ปิดไม่มีขวดเดียวนะครับว่างขวดเดียวนี้อันนี้ก็จองหมดแล้วครับลงชื่อจองไว้หมดแล้ว ที่เหลือเนี่ย นะฮะขวดเดียวสุดท้ายนะครับท่านใดสนใจก็เอาไป ช่วยให้ทำงานง่ายขึ้นนะครับ อย่าไปคาดหวังมาก แต่มันก็ช่วยเราได้เยอะพอสมควรดีกว่าเราไม่มีอะไรเลยนั่งรอไปทั้งวันเงี้ย ไม่มีตัวช่วยเลยอันนี้มันเป็นตัวช่วยตัวเร่ง ให้ เราบรรลุจุดหมายได้เร็วขึ้นนะครับ โอเคครับใครสนใจก็ทักมาครับขวดสุดท้ายครับพร้อมส่งเลย ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่10นะครับ10 เดือน 1 2564นะครับ ร้านขนุนหอมดอนผีบินนะครับหรือ ID Line nrivana นะครับ ครับขอบคุณครับ